วันนี้เจ๊ไก่จะพาทุกคนพอกหน้าด้วยสูตรยางมะละกอ ยางมะละกอเอาจากลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่ก็ได้ ถ้าลูกน้อยๆแบบนี้ รู้สึกว่ามันจะไม่มีการเจริญเติบโต ก็บิดลงมาแล้วก็ปาดขวนแล้วก็ต้งเอายางมันเลย เอาทุกอย่างคือการทดสอบนะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการพอกหน้าในวันนี้ และนี่จ้ะคือยางมะละกอที่เจ๊ไก่ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ค่อยก็จะพอกเฉพาะจุดให้ดูก่อนนะอันดับแรกก็คือค่อยเป็นกระอยู่นะ ตอนนี้คือเยอะมาก เรื่องฝ้านะว่าเป็นเยอะแล้วแต่จางได้เร็วกว่าความเป็นกระของค่อยมากๆเลย ค่อยก็จะพอกตรงเป็นกระของค่อยคือให้หนาที่สุดแล้วหลังจากนั้นที่เหลือก็จะพอกทั่วใบหน้าไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวยางมะกอเจ๊ไก่พอกแล้วรู้สึกว่าผิวมันเนียนมันนิ่มมันใสจริงสำหรับตัวโดยส่วนตัวของเจ้าของเองเด้แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นไม่อาจรู้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ใจ ถ้าหน้าไม่หนาอย่าหาทำคือจังข่อย หลังจากที่พอกแล้วเจ๊ไก่ก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนมาดูการล้างออก และนี่ก็คือผิวหน้าที่ค่อยล้างทำความสะอาดจากการพอกด้วยยางมะละกอเป็นเวลา สิบห้า นาที มาดูกันชัดๆอีกรอบนึง เห็นไหม ไม่มีผื่นขึ้น บ่มีแผลเป็นบ่มีรอยดำรอยแดงใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วค่อยใช้ค่อยไม่แพ้แต่คนอื่นบ่ฮู้ค่ะทุกคน